มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอพรทิพย์เคลื่อนไหวหลังโดนไล่ออกจากร้านอาหารในต่างแดน จากกรณีมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการเผยแพร่คลิปเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ ได้กล่าวขับไล่คุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา ขณะที่กำลังเดินทางมายังร้านอาหารดังกล่าว ซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันอย่างดุเดือด ซึ่งตอนแรกชายคนดังกล่าวได้เรียกพนักงานให้มาเชิญตัวออกไป แต่คุณหญิงพรทิพย์และคนที่มาด้วยยังไม่ออกจากร้าน และคนที่มาด้วยยังหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปชายคนนี้ ชายคนนี้ยังคงยืนยันที่จะกล่าวไล่คุณหญิงพรทิพย์ออกไป ทำให้ในที่สุดสวและคนที่มาด้วยได้เดินออกจากร้านไปค่ะ ล่าสุดคุณหมอพรทิพย์ได้ทำการโพสต์ Facebook ระบุข้อความว่า ในที่สุดก็ได้เห็นแสงเหนือด้วยตาเปล่า วันเดินทางกลับแล้ว มันมาแวบๆแป๊บเดียว เรียกว่าตั้งกล้องไม่ทัน ขอบคุณน้องเย็นถ่ายภาพทัน ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมิน่าเขาถึงเรียกว่าตามล่าแสงเหนือ เดินทางไปหลายเมือง มาเห็นเอาคืนสุดท้ายนี่เอง ที่ที่พักของเรานี่เอง เที่ยวกับหมอพรทิพย์ เที่ยวไอซ์แลนด์ แก๊งสุมหัวตามล่าแสงเหนือ โดยไม่ได้มีการพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ